เฮ้ยดูนั่นดิดูบนฟ้านั่นดิเฮ้ยตัวอะไรอะตัวอะไรอะโหเท่จังเลยอะบนฟ้านั่นไงดูไงดูดิ
มันฟ้านั่นอะไรอะ
โอ้โห โหโคตรเท่เลยดู ดูดิลงลงมาแล้วลงมาแล้ว โอ้
ปิดปากปิดจมูกทุกครั้งที่ไอหรือจาม หลีกเลี่ยงการขยี้ตาและล้างมือบ่อยๆ เท่านี้ก็ช่วยห่างจากโรคหวัดทุกชนิดได้แล้วครับ
เคล็ดลับง่ายๆเอาไว้ดูแลตัวเองทุกวัน แล้ววางใจเถอะว่าสุขภาพดีๆจะอยู่กับคุณทั้งชีวิตปรารถนาดีจากโรงพยาบาลกรุงเทพโทร หนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้า
ปกครองเมืองตราดและตชดหนึ่งหนึ่งเจ็ดจับสาวตราดค้ายาไอซ์และยาอี จับคนร้ายชาวกรีซพยายามฆ่านักท่องเที่ยวชาวรัสเซียที่เกาะช้างและหลบหนีมาอยู่ที่เกาะกูด โลมาตราดตายต่อเนื่องสามวันติดต่อกันแล้วนับเป็นตัวที่ ยี่สิบเอ็ด ของปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด และสารธรรมวันอาทิตย์กับพระศักดาสุนทโร ต่อไปนี้พบกับข่าวประจำวันกับทีมข่าวเสียงสยามเคเบิลทีวีและตราดทีวี ดอท คอม ปกครองเมืองตราดและตชดหนึ่งหนึ่งเจ็ดจับสาวตราดค้ายาไอซ์และยาอี เมื่อเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาวันที่ แปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด กองร้อยตชดหนึ่งหนึ่งเจ็ดนำโดยร้อยตำรวจโท ชุจิตศรีโนนยาง ร่วมกับ ฝ่ายปกครองอำเภอเมืองตราดนำโดยนายไพรัตน์สร้อยแสงปลัดอำเภอเมืองตราดเข้าทำการตรวจค้นบ้านเลขที่ สี่ร้อยสามทับหนึ่งหนึ่งหนึ่ง หมู่สอง ตำบลหนองเสม็ด อำเภอเมืองจังหวัดตราด ที่มีนางสาวกนกวรรณอยู่เปล่า อายุ สามสิบสอง ปีเป็นเจ้าของ และพบของกลางยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่ง ยาไอซ์ น้ำหนัก สามจุดห้าหนึ่ง กรัม ยาอีจำนวน สอง เม็ด เงินสด สองพันสามร้อยสี่สิบห้า บาท อุปกรณ์ที่ใช้ในการเสพยาเสพติดสี่ชุด หลังสืบทราบว่านางสาวกนกวรรณอยู่เปล่า เป็นผู้จำหน่ายยาเสพติด จึงได้ขอหมายศาลเข้าทำการตรวจค้นและสามารถจับกุมได้ ร้อยตำรวจโทชูจิตจึงได้นำปัสสาวะของนางสาวกมลวรรณมาตรวจสอบ พบสารเสพติดโดยมีผลการยืนยันจากโรงพยาบาลจำนวนหนึ่งฉบับ จากนั้นนำส่งร้อยเวรสภ.เมืองตราดดำเนินคดีในข้อหามียาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งไว้ในครอบครองเพื่อจำหน่ายโดยผิดกฎหมายและเสพยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งโดยผิดกฎหมายและให้ดำเนินคดีต่อไป จับคนร้ายชาวกรีซพยายามฆ่านักท่องเที่ยวชาวรัสเซียที่เกาะช้างและหลบหนีมาอยู่ที่เกาะกูด เมื่อเวลา สิบนาฬิกาวันที่ แปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ชุดเฝ้าตรวจร้อยตชดที่หนึ่งหนึ่งเจ็ดบ้านท่าแพอำเภอเมืองจังหวัดตราดและดาบตำรวจอลงกฎสิงห์สายชนผู้บัญชาการหมู่กกตชดหนึ่งหนึ่งจันทบุรีร่วมกับร้อยตำรวจตรีชวันกิจสนองกุล รองสวปสภ.เกาะกูดอำเภอเกาะกูดจังหวัดตราดได้ร่วมกันจัดตั้งจุดตรวจที่บ้านคลองเจ้าตำบลเกาะกูดอำเภอเกาะกูดและพบนักท่องเที่ยวสัญชาติกรีซชื่อนายพาวลอต เพลเซียติสขับรถจักรยานยนต์ผ่านมาจึงขอตรวจพบพาสปอร์ตปรากฏว่าไม่มี จึงได้ทำการจับกุมและนำตัวไปสอบสวนที่สภ.เกาะกูดโดยกล่าวว่าเป็นบุคคล ต่างด้าวสัญชาติกรีกเข้ามาอยู่ในราชอาณาจักรโดยไม่ได้รับอนุญาต อย่างไรก็ตามร้อยตำรวจตรีชวันกิจทราบว่านักท่องเที่ยวรายนี้เดินทางมาจากเกาะกูดและเข้ามาพักที่โรงแรมมาร์คเฮาส์ บ้านคลองจากตำบลเกาะกูดอำเภอเกาะกูดจังหวัดตราด หลังจากได้รับการประสานงานจากสภ.เกาะช้างว่ามีนักท่องเที่ยว ทะเลาะวิวาทและทำร้าย กับนักท่องเที่ยวชาวรัสเซีย ที่ตำบลเกาะช้างอำเภอเกาะช้างจังหวัดตราดและมีการแจ้งความในข้อหาพยายามฆ่าจึงร่วมกันตรวจสอบและจับกุมเบื้องต้นตั้งข้อกล่าวหาต่างด้าวไว้ก่อนส่วนการทำร้ายร่างกายร้อยเวรสภ.เกาะช้างจะนำตัวไปดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป โลมาตราดตายรายวันเป็นตัวที่ ยี่สิบเอ็ด แล้วคราวนี้เป็นโลมาหัวบาดหลังเรียบ เมื่อเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาวันที่ แปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นายกฤตภาสศรีแสงขจรประธานเครือข่ายช่วยชีวิตสัตว์ทะเลหายากตำบลแม่รูดได้รับแจ้งจากเจ้าหน้าที่ศูนย์ราชการุณสภากาชาดไทยเขาล้านหมู่สี่ตำบลแม่รูดอำเภอคลองใหญ่จังหวัดตราดว่าพบโลมาเสียชีวิตเกยตื้นบริเวณหาดราชการุณ หลังรับแจ้งแล้วจึงประสานสมาชิกเครือข่ายและเดินทางไปตรวจสอบพบเป็นโลมาหัวบาดหลังเรียบสภาพเน่ามากความยาวประมาณหนึ่งร้อยสามสิบเซนติเมตรคาดว่าเสียชีวิตมาแล้วประมาณหนึ่งเดือนเนื่องจากสภาพโลมานั้นถูกคลื่นซัดมาอยู่ในกองหินและถูกสายพัดทับถมครึ่งตัว จากนั้นนายกฤตภาสและสมาชิกทำการเก็บตัวอย่างผิวหนังและฟัน พร้อมผ่าพิสูจน์ซาก แต่ไม่สามารถเก็บรายละเอียดได้ เนื่องจากภายในเน่าหมดแล้ว จึงรวบรวมข้อมูลทั้งหมด ส่งให้ศูนย์วิจัยและพัฒนาทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งอ่าวไทย ฝั่งตะวันออกได้รับทราบ นายกฤตภาสกล่าวว่าโลมาตัวนี้เป็นตัวที่ ยี่สิบเอ็ด ของปี ที่ทางเครือข่ายได้รับแจ้งและเข้ามาเก็บซาก ส่วนสาเหตุนั้นไม่สามารถบอกได้ และไม่สามารถพิสูจน์ทราบได้เนื่องจากอวัยวะภายในของโลมาเน่าทั้งหมด แต่สองตัวที่เสียชีวิตก่อนหน้านี้ พบมีอาหารอยู่ภายในกระเพาะ คาดว่าเสียชีวิตจากการจมน้ำอย่างฉับพลัน ซึ่งการจมน้ำก็มาจากการติดเครื่องมือประมง แต่ไม่ทราบชนิด อย่างไรก็ตามผลพิสูจน์ทั้งหมดทางศูนย์ที่จังหวัดระยองจะเป็นผู้ตรวจสอบรายละเอียด และแจ้งสาเหตุการตายที่แท้จริงต่อไป
ร้านฟอร์ฟิช ศูนย์จำหน่ายซ่อมสินค้ายี่ห้อบาแนค จำหน่ายอุปกรณ์ตกปลาน้ำเค็มและน้ำจืด ศูนย์แปดหนึ่ง แปดหกห้า เจ็ดสามศูนย์แปด คุณสัญญา
แล้วรถตู้ร่วมบขสบริษัทเกาะช้างกรุงเทพเดินรถ คุณสามารถสำรองที่นั่งได้ล่วงหน้าก่อนเดินทาง เจ็ด วัน อนุสาวรีย์ใต้สถานี บี ที เอส อนุสาวรีย์โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด สอง แปด สถานีขนส่งหมอชิด ช่องขายตั๋วที่ สี่สิบสาม โทร ศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง สี่ แปด หนึ่ง ห้า ห้า หนึ่ง สถานีขนส่งตราด โทร ศูนย์ สาม เก้า ห้า สอง ห้า สอง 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 ท่าเรือเฟอร์รี่ โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด สาม สาม เกาะช้างฝั่งอ่าวสับปะรด โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด สี่ สี่ สถานีขนส่งเอกมัย โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด ห้า ห้า เอกมัยรถออกเวลา หกนาฬิกา แปดนาฬิกา สิบนาฬิกา สิบสองนาฬิกา สิบหกนาฬิกา และ สิบแปดนาฬิกา ห้างหุ้นส่วนจำกัดจัดหางาน เอ็ม โอ ยู Service สองพันสิบสี่ รับทำ เอ็ม โอ ยู แรงงานต่างด้าว พม่า กัมพูชา ลาว รับต่ออายุพาสปอร์ต ต่อวีซ่า รับดำเนินการต่อวีซ่าต่อเนื่อง สี่ ปี กัมพูชา พม่า ลาว ติดต่อคุณฝ้าย ศูนย์ แปด ห้า หนึ่ง เก้า เจ็ด เจ็ด สี่ แปด ศูนย์ หรือ ศูนย์ แปด แปด สอง สอง เจ็ด ศูนย์ สอง สอง สาม ตั้งอยู่ที่ตำบลแหลมงอบ อำเภอแหลมงอบ จังหวัดตราด ติดกับสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดตราด
ขอเจริญพรท่านสาธุชมผู้ชมรายการทุกท่าน แต่ละชุมชนที่เราไปเราก็จะพบในเรื่องของสินค้าชุมชน เมื่อวันนี้ไม่สามารถเข้าถึงอย.ได้ ก็ขอให้เข้าถึง โอท็อป ซึ่งในแต่ละที่เราก็เชื่อว่าทุกส่วนมีการรองรับในผลิตภัณฑ์ของชุมชน และถ้าหากว่าทุกจุดทุกที่มีการค้าขายด้วยความซื่อสัตย์สุจริต สินค้าชุมชนทุกที่ล้วนแต่มีจุดขาย ซึ่งจะต้องอาศัยหลักธรรมในข้อของความซื่อสัตย์สุจริต ทุกอาชีพ ไม่ว่าจะเป็นอาชีพสูงขนาดไหน ระดับนักธุรกิจหมื่นล้าน หรือว่าจะเป็นการค้าขายด้วยวัสดุทางธรรมชาติ เราก็เชื่อว่าทุกอย่างเราจะยืนอยู่บนหลักของความซื่อสัตย์ และทุกอย่างจะมีกินมีใช้อย่างยั่งยืน การบริหารจัดการทุกอาชีพในโลกนี้ ลองพยายามมองดูรอบๆตัวว่ามีสิ่งใดบ้างที่จะสร้างมูลค่านะและที่สำคัญก็คือได้ทรัพย์มาบริหารจัดการทรัพย์ของตนด้วยความซื่อสัตย์ บริหารจัดการทรัพย์ของตนด้วยสติด้วยปัญญาและอาศัยคำว่าความซื่อสัตย์เท่านั้น ทุกอย่างจะสามารถเพิ่มมูลค่าได้ในชุมชนของทุกๆท่าน ขอเจริญพร
เทศบาลตำบลคลองใหญ่จัดแข่งขันกีฬาตกปลาประจำปี ส่งเสริมการท่องเที่ยวให้เป็นที่รู้จัก ที่ท่าเทียบเรือบ้านเจ๊กลักตำบลคลองใหญ่ นายวีรชาญประทีปารยกุล นายกเทศบาลตำบลคลองใหญ่ เป็นประธานเปิดโครงการแข่งขันกีฬาตกปลาประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด โดยมีกำนันผู้ใหญ่บ้านตำบลคลองใหญ่ ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรคลองใหญ่ สารวัตรตำรวจน้ำคลองใหญ่ผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธินที่ หนึ่งแปดสอง สมาชิกเทศบาลร่วมในพิธี นายบุญส่งสังทองรองนายกอบต.คลองใหญ่ กล่าวรายงานถึงการจัดงานในครั้งนี้ว่า อบต.คลองใหญ่ได้กำหนดจัดการแข่งขันตกปลาขึ้น ระหว่างวันที่ แปด ถึง เก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด โดยใช้สถานที่แข่งขันคือทะเลอ่าวไทย ปะการังคลองใหญ่ ปะการังห้วงโสม ปะการังโขดฝาคู่ และปะการังคลองตะเคียน เพื่อเป็นการปลูกจิตสำนึกในการอนุรักษ์แนวปะการังเทียมเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ สิ่งแวดล้อมทางทะเล ทรัพยากรชายฝั่ง เพื่อเป็นการส่งเสริม และสนับสนุนกิจกรรมกีฬาตกปลาของอบต.คลองใหญ่ ให้เป็นที่รู้จักในระดับประเทศและภูมิภาคอื่นๆ รวมทั้งยังเป็นการเผยแพร่และประชาสัมพันธ์การท่องเที่ยว ให้เป็นที่รู้จักของนักท่องเที่ยวและพัฒนากีฬาตกปลาของอำเภอคลองใหญ่ โดยกำหนดประเภทการแข่งขันประกอบไปด้วยปลาเกมส์ น้ำหนักไม่ต่ำกว่า หนึ่งจุดห้า กิโลกรัม สิบ ชนิด ปลาพิเศษน้ำหนักตัวไม่ต่ำกว่า สอง กิโลกรัม สอง ชนิด และยังและรางวัลไต่ยอดเยี่ยม สำหรับการแข่งขันในครั้งนี้มีนักตกปลาจากกรุงเทพมหานคร ระยองจันทบุรีและตราด เข้าร่วมแข่งขันจำนวน ห้าสิบแปด ลำ อบต.แม่รูดจัดแข่งขันเรือพายประเพณีประจำปี ช่วงเทศกาลลอยกระทง ที่บริเวณปากคลองไม้รูด นายสุรศักดิ์ อินทรประเสริฐ นายกอบต.ไม้รูด อำเภอคลองใหญ่ เป็นประธานในการเปิดการแข่งขันเรือพายประเพณีของตำบลไม้รูด โดยมีนายกิตภาสศรีแสงขจร รองนายกอบต.ไม้รูด เป็นผู้กล่าวรายงาน ซึ่งมีทหารตำรวจชาวบ้านตำบลไม้รูดร่วมในพิธี สำหรับการจัดการแข่งขันเรือพายในครั้งนี้เป็นหนึ่งในกิจกรรม วันลอยกระทงที่อบต.ไม้รูดจัดขึ้น ในช่วงเทศกาลลอยกระทง คือการแข่งขันเรือพายประเพณีประจำปี เพื่อสืบสานและอนุรักษ์ประเพณีท้องถิ่นให้คงอยู่ต่อไป รวมทั้งเป็นการปลูกจิตสำนึกให้กับคนรุ่นหลังได้รู้จักรักและหวงแหน แม่น้ำลำคลอง รวมถึงเป็นการสร้างความรักความสามัคคีในหมู่คณะ ซึ่งเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวในท้องถิ่นให้เป็นที่รู้จักของคนทั่วไป พยากรณ์อากาศประจำวันภาคตะวันออกมีเมฆเป็นส่วนมาก กับมีฝนฟ้าคะนองเป็นแห่งๆ ร้อยละสามสิบของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส ลมตะวันออก ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร
บุฟเฟ่โรงเบียร์ตะวันออก สดสะอาด อร่อย ราคาประหยัด เปิดบริการตั้งแต่เวลา สิบหกนาฬิกาถึง ยี่สิบสองนาฬิกาโทร ศูนย์ สาม เก้า ห้า สอง ห้า สี่ แปด แปด และ ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง ห้า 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 ศูนย์ ห้า สอง